นี่ครับพี่หมูพี่หมู
นี่เลย สวัสดีครับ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 
พี่หมู พี่หมูสายนสุราษฎร์ธานี เต็นท์รถที่ใหญ่ที่สุดคุณภาพดีที่สุด เลือกรถมาแบบดีที่สุดรถไม่ดีไม่มาขายลูกค้าให้เสียชื่อ แต่จริงๆแล้วผมกับพี่หมูก็เป็นญาติกันนะครับ โชคดีที่ได้มารถได้รับรถจากที่ท่านรีวิวใหม่ๆได้จากพี่หมูพี่หมูเล่าให้ฟังหน่อยว่าที่เป็นที่มาของเนี่ย เป็นยังไงอยู่พิกัดไหน
เอารถหรือบ้านก็ก่อนด้วยนะครับ สวัสดีแฟนช่อง YouTube ของผีก็ด้วยนะครับของผีก็ด้วยนะครับก็ นะครับคิดจะซื้อ คิดจะขายรถนะครับ ทักมาได้นะครับทักมาได้โดยเฉพาะ ผมก็เน้นทางเรื่องซื้อและเรื่องขายนะครับในเมื่อเราซื้อรถสวยๆนะครับเราก็ทำมาได้เลยก็ได้ขายรถสวยๆดีๆอย่างคันนี้ก็ พี่เองแกก็ หารถที่ไม่น้อยๆสภาพเดิมๆไม่ได้ใช้งาน นะครับคันนี้ก็แกก็มาดูนะครับที่สำคัญพอเลยรถที่นี้นะครับมาทดลองขับได้ นะครับพาช้างมาดูได้
พี่หมูพูดภาษากลางได้ไหมครับเพราะว่า YouTube นี่ไปทั่วโลกครับ
โอ้จริงเหรอ
ครับ
โอ้เอากันปรับเสียง
ปรับเสียงหน่อยเปลี่ยนวอลลุ่มปุ๊บ
จากโซนใต้นะครับมาเป็นโซน ภาษากลางนะเขาเรียกว่าภาษา ที่ว่าคนฟังกันเยอะนะครับก็สวัสดีนะครับแฟนช่อง YouTube ของ ชื่ออะไรครับ
เที่ยวก่อนแก่กับสองแก่เที่ยวทั่วไทย
เที่ยวก่อนแก่กับสองแก่เที่ยวทั่วไทยนี่นะครับวันนี้พี่เขาก็มานะครับจัดรถตู้นี่รถตู้สวยๆเลยนะครับพี่เขาเลือกรถสวยๆเดิมๆก็มาเจอร้านพี่นะครับก็เป็นญาติกันแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมมาขับเจ็ตสกีไปเที่ยวกันนะครับก็บอกเลยนะครับอยากได้รถสวยๆมาที่เราเลยนะครับสายยนต์777จังหวัดสุราษฎร์ธานีเรามีรถให้เลือกทุกรุ่นทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถเก๋งรถโฟร์วินรถ7ที่นั่งรถตอนเดียวรถตอนครึ่งมีครบนะครับ
ร
ครบทุกรถทุกเรื่อง
อเหมือนกันนะพี่น้องกันรอเหมือนกันนะ <laughs> รอเหมือนกันนะครับ
รอมา เที่ยวก่อนแก
เที่ยวก่อนแก่เที่ยวทั่วไทยนะครับ สมัยก่อนก็เที่ยวกันเยอะตอนนี้ก็มีรถ camper car มีรถ motorhome เยอะแยะไปหมดแล้ว นะครับแต่เรากำลังจะเปลี่ยนวิถีการเที่ยวแบบใหม่นะครับโดยใช้รถตู้ที่พี่ชายผมจัดสรรมาให้คัดเลือกมาให้นะครับเดี๋ยวรู้กันใน EP ต่อไปว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกับรถที่พี่หมูให้ไปนะครับ
รถตู้นี้ต้องเอาไปทำอะไรมั่งพี่เอาไปเอา ใส่ข้างหลังใส่ใหม่หมดหรือว่า
ผมจะใช้รถตู้การเที่ยวแบบทำลายรถตู้น้อยสุดแล้วก็ถูกกฎระเบียบของขนส่ง
อ๋อถูกกฎระเบียบสามารถต่อทะเบียนได้เรียบร้อยปกติ
ของ มีขนส่งมีตรมีสัมปทานมิตรสามหน่วยงานที่เราต้องระวังเรื่องการทำรถ
พี่นี่
camper car เพราะทำไงเที่ยวให้มีความสุขแล้วก็
อ๋อเป็นรถ camper car เป็นรถ
ไม่ผิด กฎหมาย
camper car
ใช่
ก็ขอบพระคุณนะครับ แฟนช่อง YouTube ของสองเที่ยวก่อนแก่โอ้โหเรียกยากมาก
เที่ยวก่อนแก่เที่ยวก่อนแก่
เที่ยว
พูดคำว่าเที่ยวก่อนแก่ก็เจอเราใน YouTube นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำสัญญาข้างในวางเงินนะครับวางเงินสด ซื้อเงินสดครับ ยุคนี้ต้องซื้อเงินสดอย่างเดียวครับเงินผ่อนหาตังค์ยากครับ
บางคนก็ไม่มีตังค์ครับพี่ นะครับแต่ของเราได้ทั้งสดทั้งผ่อนนะครับได้ทั้งสดทั้งผ่อนมาที่นี่มีทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนอะไรก็ได้นะครับแต่พี่เขา เหลือๆแล้วเหลือๆแล้วใช้ชีวิตแบบสบายๆ
นานๆทำ YouTube ทีไปไม่เป็นนะครับหยุดมาหลายปีไม่ได้ส่งวิดีโอ YouTube ป้อนเข้าไปในช่อง YouTube เลยนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับไว้แค่นี้ก่อน see you โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ล็อกไปมูนะ
นับก่อนนะคะ
พี่ครับ ชีวิตตั้งชีวิตครับ เก็บ7 ปีจ่ายแค่2 นาทีออกมา
อืม เดี๋ยวเอา อันนี้ไงไปซื้อความสุข อันนี้เป็นหนึ่งใบ
ความสุขถ้านอนติดเตียงไม่ต้องซื้อแล้ว
ใช่ค่ะเราต้องไปตอนเรามีแรงนี่แหละ
นี่ใบนี้ใช้
ใจทำอะไรคะ
รับประกันก่อนจะรับเล่มนะครับต้องมีใบนี้ยืนยันนะครับว่าเราได้จ่ายตังค์แล้ว
นี่แกะห่อเคยแล้วนะ
โอเค ดูมันว่าผม มันว่าหอกเคยนี่เคยท่าช้างนะ
เอาท่าช้างนะคะ
เคยท่าช้างแต่ใส่กุ้งเยอะ
ท่าช้างขอโทษด้วย ไม่ได้ในหัวหนูอยู่ท่าช้าง
แต่ ได้ไข่เค็มไชยามาแล้ว
นี่พี่น้องกันทั้งหมดแหละถ้านับกันให้ดีอะ
พักกับในหัวหนู
เสียดาย
ไม่ใช่คนท่าช้าง
เธอคนทุกที่ <laughs> ไหนว่าเป็นคนอย่างที่เดียวที่ท่าช้าง
เดี๋ยวบอกเลยพี่หมู
รักเธอ
เอาไปเอาไม้มาดิ
มาหาที่เกี่ยวไม่ได้จ้ะบริษัททั้งบริษัทหาที่เกี่ยวสักอันไม่ได้ถอดจากคันไหนสักคันนี่
ใช่น่าเอ็นดูจริงแน่ ยิงดูในกล่องกุญแจนี่เอาที่เกี่ยวกับกางเกงมาให้แกสักอันหนึ่ง
นิ้วหน้าปลาไปแทงไฮโล
ใช่หนูจะนับไม่ถูกนี่
เธอไอ้หักโน้นออกแล้วใช่ไหมที่จ่ายไปก่อน10,000อะเธอหักแล้วใช่ไหมตัวเอง
หักนี่อันนี้30,000ค่ะทริปแรกทริปต่อไปนี่จะไปไหนกันคะ
ก็รอปลายฝนต้นหนาว ก็จะปีนี้น่าจะหนาวมากเพราะว่าปีนี้มรสุมเข้า12 ลูก เพราะฉะนั้นปีนี้นี่จะหนาวสุด เธอถ่ายน้องเขามั่งน้องเขาสวยเวลาเขานับตังปากก็ค่อยหน่อยๆ
หญิงพาลูกค้าไปกินกาแฟตรงนู้นก่อนไป พี่นับตังค์ไม่ถูกเลย
มาตอนแรกเราบอกวิธีให้มา
ตอนนี้เหลือแต่ขั้นตอนเคลมเงินนะ
สถานีวิทยุกองทัพภาคที่ 4 ค่ายวิภาวดีรังสิต